เลย
หืมออฟไหน
น้องออฟ
ออฟยังไม่มา
ออฟออฟออฟ
ออฟออฟกลับไปแล้วครับ
อ่ะไม่ผมครับ ไม่ผม ไม่ผม เอ้า
โอ้ครับ ขอโทษครับ
คุณจะมาดึงไม้อะไรนะไลไลซี่อะไรนะ
เดี๋ยวสิล็อกซี่
เลซี่ล็อกซี่ เลซี่ล็อกซี่
คุณจะมาดึงไมค์เลซี่ล็อกซี่ไปได้ไง
เลซี่ล็อกซี่พูดยังไง
What อ๋อสวัสดีครับ ผมไลซี่ล็อกซี่นะฮะ วันนี้อ่าไลซี่ล็อกซี่ก็เตรียมเพลงมาหนึ่งเพลงฮะผลผลผลงานเพลงต้องมีสักวันครับ
โอ้ย เสียมือซื้อเขาเบิด เอาออกมาก่อน เอาไปทีมขาไม่นี่
ว่าเป็นแล้วปะ
โอ้หาไม่เป็น
ไปไปคุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
นะข้างหลัง เฮ้ย ได้ปะ
โอ้ยขอบคุณเด้อ
อืมมันได้อยู่อ่ะ
ผมเล่นมาทั้งวันเพิ่งจะมีครั้งนี้แหละ นี่แหละ ผมเล่นมาทั้งวันพี่ครับ แล้วคุณจะยกไมค์ผมไว้ตรงนี้ทำไมผลงานเพลงนี้ครับ
โอ้ยเพลงช้า
เอาละเอาละ เอาเพลงช้าไงผลงานเพลงนี้ครับผมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มันร้อง.